เรื่อง พี่สาวกับน้องชาย
กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งมีลูกสองคน ลูกคนโตนั้นเป็นลูกสาวที่น่ารักน่าชื่นชม มีผิวขาวและผมยาวตรงสีดำ ส่วนลูกคนเล็กนั้นเป็นลูกชายที่ขี้เหร่ ผิวดำคล้ำและมีผมสีดำ วันหนึ่งเด็กทั้งสองกำลังเล่นกันอยู่จนไปเจอกระจกบานหนึ่งในบ้าน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้เห็นภาพตัวเองในกระจก เด็กหญิงพูดขึ้นว่า ฉันคิดว่าฉันน่ะมีเสน่ห์ มีผิวพรรณที่ดูดีและผ่องใสกว่าเธอนะ เมื่อน้องชายได้ยินที่พี่สาวพูดเช่นนั้น จึงโมโหและรู้สึกอับอายมาก เด็กชายจึงผลักพี่สาวของเขาล้มลง พร้อมกับตะโกนว่า ฉันเกลียดพี่ เมื่อพ่อของพวกเขาได้ยินเสียงลูกๆทะเลาะกัน จึงรีบมาดูและกล่าวกับลูกสาวว่า เมื่อลูกมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามแล้ว ลูกก็ควรประพฤติตนให้ดีงามเหมือนกับใบหน้าของลูกด้วยนะ และเขาก็หันไปพูดกับลูกชายว่า ลูกมีจิตใจที่ดี มีกิริยามารยาทเรียบร้อย และมีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอ ลูกก็เป็นคนที่งดงามเหมือนกับพี่ของลูกนะ ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกนะลูก แต่เป็นที่คุณธรรมและจิตใจของเราต่างหากจำไว้นะลูก ปัดโธ
เรื่อง ขวานด้ามหักกับต้นไม้ใจดี
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งต้องการจะเข้าไปตัดไม้ในป่า เพื่อนำมาสร้างบ้านหลังใหม่ แต่เขายังไม่อาจทำได้ เพราะขวานที่เขามีอยู่นั้นไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากด้ามขวานหัก เขาจึงตัดสินใจเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้มากมาย และมาหยุดที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พร้อมกับพูดขึ้นว่า ท่านต้นไม้ ข้าขอกิ่งไม้สักกิ่งหนึ่งจากลำต้นของท่านได้ไหม ต้นไม้ใหญ่จึงหันกลับมาขอคำแนะนำจากเพื่อนๆ ต้นไม้ต้นหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า เจ้าให้กิ่งไม้เล็กๆเขาไปเถอะ เขาจะได้ไม่มารบกวนพวกเราอีก ต้นไม้ใหญ่เห็นด้วย จึงมอบกิ่งไม้เล็กให้ชายผู้นั้นไปหนึ่งกิ่ง วันต่อมา ชายคนนั้นได้นำเอากิ่งไม้ไปทำเป็นด้ามขวาน และเดินทางกลับเข้ามาในป่าใหม่อีกครั้ง พร้อมกับโค่นต้นไม้ลงจนเกือบหมดป่า เมื่อต้นไม้ใหญ่เห็นเช่นนั้น จึงพูดขึ้นว่า ข้าไม่นึกเลยว่า ความเมตตาของเราจะเป็นสิ่งที่นำหายนะมาสู่พวกพ้องของเราเอง ปะโท